สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในเกมฮอนนะครับในโหมดแรหลง 4m นะฮะกับฮีโร่ป๊อปเปตมาเติมนั่นเองนะครับอยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวนะฮะหรือว่าโซโลล์แหลงนะครับ,รบผมรู้จะเล่นอะไรแล้วป่ะผมคิดไม่ออกป๊อปเปตทำธนูดีไหมมันจะฟรีอ้อยเหรอวะ ผมว่าผมว่าไม่น่าเวิร์กไอเทมมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นวะ S. <S โอเคครับเอเปกเขาเข้าไปป่นวนเบเฮมอสเราแล้วทีแรกผมคิดว่าดาเมจมันตีคลิปไม่น่าพอไงพอเฉยเลยเฟิร์สบาท ไหวทำดีพี่ชายโอเคเล่นคนเดียวถ้าเจอผมก็นั่นแหละนะฮะถ้าผมกดคนเดียวมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแพ้ชนะก็เรื่องปกติของผมครับเพราะว่าหลักๆผมของผมมันจะเป็นขึ้นอยู่กับทีมอะถ้าผมเล่นคนเดียวนะเก่งแค่ไหนก็เก่งแค่คนเดียว เพื่อนเขาไม่ได้เก่งเหมือนเราบางทีนะเล่นก็ไม่ได้เล่นเหมือนเราอะไรเงี้ยสไตล์การเล่นอาจจะคนละอย่างคนละแบบกันทีก็อาจจะเล่นไม่ถูกใจเราบ้างผมก็ไม่พูดนะฮะเพราะว่าคนเราไม่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นการแนะนําเขานะฮะแล้วแต่ว่าเขาจะเอาไปปรับปรุงหรือว่าอะไรนั่นก็ขึ้นแล้วแต่เขาขึ้นอยู่เขาอะ You me? Yeah, what? I don't care to be Kiss my ass. Ivo, Ooh, it, it is This is going to be fun. I'm going to get so many extra lives. Mm, mm, Let's see what's over there. It. You have the skill set to challenge me. Oh. ผมไม่ตายใครบอกผมตายตอนนี้เรายืนได้แล้วครับมีเนฮาวกับพาราไซด์ด้วยเฮยเปกมา น่าจะวอนบล็อกคลิปผมแล้วแหละปะเบไปวิ่งเลนกลางลงไปช่วยล่างเฟิร์นแฮทไปก็ไ,ปได้อยู่นะยั่ได้สน,นับอะ่ะ ผมไม่น่าตายนะหรือว่าอาจจะตายได้วะนี่แค่ผมได้สนับละชิ้นต่อไปก็อุ้ยน็อกแลยฮะตามสเต็ปเลยจ้า สัตรูหายไปผมไม่ได้เน้นพวกหนเยอะมากไงมันก็เลยแบบระยะสกิลแค่แป๊บเดียวสแสดงผล ตะ,ะก็ได้อยู่ครับเกมนี้ชิวๆไปในฮาว์บมาในฮาว์ปนะไ,ไปไหนเยู่บนพี่ชาย ผมถอยแล้วครับอ่าโอเคตัวน,นี้ในหัวผมคิดไอเทมไว้อ่ะจะเป็น, Gen น,นะนเกนจูโร่นะครับบีชบีฮาคอนเบตนะกับซิมโบนะครับ ผมอาจจะออกเอลเดอร์มาก็ด้วยอ่ามาก็ได้นะครับช่วงต้นเกมก็ด้วยอะไรคือก็ด้วยก็ได้นะครับเอาไว้เล่งฟาร์มนะมันดีมากเลยนะเอลเดอร์ช่วงต้นเกมแต่ว่าอาจจะตัวบางนิดนึงไม่เป็นไรก็ด้วยอะไรครับเนี่ย one of your structures is under attack กดเท้าละไหนอยู่กลางวะผมไม่เลี้ยงคลิปแล้วกันฮะผมคิดว่าไหนฮาวเขาอยู่บนไงพยายามจะแบบให้คลิปมันอยู่หน้าหน้าปอมเรา going camping. challenge You to point? skill Is been have that a save me? the set โอเคครับอธิบายสกิลกันนิดนึงนะครับสกิลหนึ่งจะเป็นการตึงเป้าหมายนะครับสกิลสองจะเป็นการบังคับเป้าหมายให้โจมตีสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับถ้าเป้าหมายโจมตีฝั่งเรานะครับถ้าเป้าหมายดาเมจเยอะจนแบบทําให้เราเลือดหายได้นะครับหรือว่า ปางตายนะมันจะเหลือ HP แค่หนึ่งนะครับสำหรับสกิลสองสกิลสามันเป็นสกิลคิดิคอ้นนะครับทุกการโจมตีหนึ่งครั้งจะลดคูดาวลงหนึ่งวินะครับอันติกก็หุ่นนะครับหุ่นจะเปรียบเสมือนร่างต้นของเป้าหมายนะครับแต่ว่าจะโดนดาเมจแรงขึ้นนะครับมีกระทาฟ้าก็จะเพิ่มดาเมจให้แรงขึ้นแล้วก็ระยะของเชือกมันจะยาวขึ้นนะครับก็คือถ้าเป้าหมายเดินจนขาดก็คือมันก็จะหลุดจากอันตินะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอันติของเราโอเคผมไม่มั่นใจนะว่าเกมนี้ผมจะชนได้หรือเปล่านะครับแต่ก็พอเล่นได้และมั้ The Hellborn have destroyed a Legion tower. Let's see what's over there. Wow. Wow. The Hellborn have destroyed a Legion tower. <laughs> the juice is loose. Five kills done. This is gonna be fun. Just to cool down, Get mashing buttons. วายเออแตกอยูด่ดีวะแฮปเปิรก็ไม่ได้ช่วยอะไรวะทีนึงสายผมได้วอล์กแล้วทีนี้ก็เล่นได้แล้วสบายโอเคครับได้เวลาเราออกล่าแล้วเพราะว่าเรามีวินวอล์กแต่ไม่มีอันติผมว่าน่าจะเล่นได้นะแข้งน่าจะดันเรื่อยๆตีธรรมดาดัเบสน่าจะอยู่ประมาณสัก600อ่ะผมคิดว่านะ ผมคำนวณดาเมจมัม่นจริงๆ <c oughs> แต่สรุปแข้งเขาไม่ดันต่อะไ,ได้แหละคุ่มแหละแสดงว่ามีวอนไม่เดินต่อยเ็มกแผมต้องเช็คก่อนมีวอนจริงเปล่า เรา,าใช้โคเด็กปะไม่ทำม็อก that point? ต้องเปลี่ยนมุมวิ่งแล้วม้งเนี่ยว้าไปบิงเร็ว gonna right. be fun. Is that a point? dơ lời à. going camping. Tính right. lên <mulhy> <save>. Mình <mulhy> One of your structures is under attack. Going camping. This is gonna be fun. Let's see what's over there. Do you have the skill set to challenge me? Is that a skill? No mate, you made me how it's gives him how got. เงี้ยจะไม่ได้แล้วนะมื่อกี้นี่หาวนูไฟเบทเหรอไม่แน่นะแข็งเล่นสนับผมถอยดีกว่าลึกไปถอยไอ๋ออยู่เดิมมันตีเล่นๆดีกว่า ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไหม่ไม่ได้ยินภาษาสทยก็ได้มอกแล้วเบาเบาเบาใหม่เบามากเลยเปิดไมค์แล้วชัดเจนทำเมื่อกี้ชัดเจนแต่ที่เหลือเบา,าบก็เซฟกูปะเนี่ย one of your structures is under attack to <coughs> is that a save point is so white, right? the legion have destroyed a hellborn tower <coughs> <coughs>

สกิลสองอยู่ได้สามจุดห้วิถ้าถ้าสกิลสองหมดนี่ผมน่าจะตายนะจังหวะเมื่อกี้เขียวฟ้า เดี๋ยวเราค่้กลับไปรีน้หมาไม่เดินตามนี่ฮาวนูไฟเบรแล้วแต่ชิ้นต่อไปผมทำบีกบีนะหลังแตกหลังแตก เดีดันต่อมาวะไม่ดันต่อผารเหรอหโอเคครับชิ้นต่อไปทำบีกับีฮะเ,เวทเยอะกันพลัสไซด์ด้วยบกกับนาอีกผมยังไม่ได้ชนใครเลยอ่ะเกมนี ตุ่ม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 ตตุ่มตตุ่มขนขมนขมอตุ่ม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 ตุมตุ่มตุมตุมตุมตม่ตุมตุ่มตุ้มตุตุ่มตตุ่มตุมตุมตตุมม่มตุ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 ม ไอ้สัสล่อไปล่อมาโรตีบ้านที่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 บ้านดอนโดแล้วดอนโดแล้ว ผมว่าตรงกลางน่าจะมีหว่นฟ้าแล้วหรอปะเพื่อนต่อปะเราใช้กม็อก เพื่อนเราไม่น่ารอดว่ะตายเถอะม่รอดเฉยเลยี่เติมกันร้อสาแข่งอใครลุดนะตูว่าแล้วตัตึงดดตึงล

อย่โคตรน่าส้นตีเลยสัตว์ใครเล่นของมันวะสารภาพไหมดิรู้เออไอ้หนี้ยอะ่รกูเล่นกูเล่นกูเล่นยังมึงจะเล่นหาพ่อมึงไอ้สัตว์กูเล่นสองตัวเลยเมื่อกี้มึงไม่ต้องเสือกกูเสือกทำเหี้ยอะไรเล่นทำเหี้ยอะไรบ้าเปล่ากูราะมึงไม่มีไงกูเล่นกูเล่นกูเล่นเลยไอ้สัตว์ นี่แหละครับความูยังไม่ตายกูจะไปเล่นด้ไงความหันสาของฮอนท่านผู้เจริญไอ่เหี้ยโคตรตเลยสัู่าแ้วม่างีหี้ยใม่รู้มีวอนปนะจีตสมบัส ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้อันติดชนแบบตุ้มตามเลยใครเลยผมอาจจะทำฮาคอนก็ได้นะครับตีในสม,มุกนี่ครับทีาจจาแบบ่เดินชนกแบบับเป๊บเห็นแว๊บ ดันโดนวะหนูไฟเบนเลเวลสองแล้วผมเช็คตรงนี้ก่อนเกิดแข้งเข้ามาฟังน ah ั่นานี่ก็ว่าอยู่ทำไมถึงโลว่อนเยอะไปปะ Cô có tôi không? Ồ, chắc chắn là camping. Hãy xem cái gì ở đó. Chuyện này sẽ rất vui. Đó chính là lý do tại Ta thai, nên hào tai tai đi tao tai tai mày luôn mày cá lên tai tai của tai vinh tai hay vậy nè <acuerdo>

คิบีจะโหลดเสร็จแล้วเล่นต่อได้นะเว้ตัดเลยเบ้ตัดเลยจังหวะนี้ต้องไปตัดไปเลยตัดไปเลยจะบวกละไม่รอ้อนละโซ้แมงเลย ดูเลือดแบบพลังเอลเดอร์ไงล่ะโอ้ไอ้ที่กูตีเหลือไว้ด้วย หมดไปไหนอ่ะไม่ทันแล้วเฮนเซนอร์ไม,ไ,ไม่อยากคุยกับพวกนี้ครับผมคุยไม่รู้เ <c oughs> รื่รง <c oughs> องเยอะวะพี่ดอน sorry วะ สี่วิบบีกบีมีตีมัวอะไรตายตายโอเคครับหากดูเรชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะจ๊ะขอตัวลาบายครับผม